สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ หรือปีไทยก็ ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปีใหม่ปีนี้ทิศทางของร้านอาหารไทย เป็นไงกันบ้างคะเนี่ย อันนี้ตัวดิฉันจะ จะถ่ายทอดประสบการณ์หรือว่ามาพูดคุยกันในเรื่องของการทำร้านอาหารไทย ในส่วนของร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะคะ ดิฉันทำงานที่ร้านอาหารไทยในประเทศอังกฤษนะคะ ก็คือบริหารงานร้านอาหารไทยเนี่ยแหละค่ะ ทิศทางของปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เนี่ยบอกเลยว่าวันนี้คือวันแรกนะคะ วันแรกที่กลับมาเปิดร้านหลังจากที่ปิด ใน ในเรื่องในส่วนของหน้าบ้านในส่วนของการที่ให้ลูกค้าเข้ามารับประทานในร้านไปประมาณ สาม อาทิตย์ ปิดพักผ่อนแล้วก็ปิดเพื่อที่จะมานั่งทบทวนถึงปีที่ผ่านๆมาแล้วก็คิดว่า ปีนี้ เราจะตั้งเป้าหมายอย่างไรกันดีนะคะ แต่ในช่วงที่ปิด สาม อาทิตย์เนี่ยค่ะ ก็ยังคงเปิดเป็น Take away ค้างไว้สักนิดนึง เพราะว่ามาคิดดูแล้วเนี่ยการที่เราปิดไปเลยแบบว่า เอ่อ หายเงียบไปเลย มันอาจจะไม่ดีต่อธุรกิจเท่าไหร่นัก มันจะเป็นการที่ทำให้ลูกค้า เอิ่ม หายไป ห่างหายไป หรือว่าลูกค้าไปใช้บริการที่อื่นเสร็จแล้วมีตัวเลือกอย่างอื่นไปกินอาหารชนิดอื่นประเภทอื่นหรือที่อื่นแล้วก็ อาจจะ หาทางกลับมายากนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า เอ้ย งั้นเราก็เปิดเป็น เอ่อ เทคเอาไว้ ไว้ สาม อาทิตย์ แล้วก็ เพิ่งจะมาเปิดวันนี้วันแรก ที่จะให้บริการมานั่งทานที่ร้านนะคะ ปีนี้พอเริ่มต้นวันแรกของ ของการทำงานเนี่ย สิ่งที่ทำเลยก็คือว่า ในเรื่องของเมนูนะ มันเป็นโอกาสที่ดีแล้วแหละ ที่ว่าอันดับแรกเลยเราก็น่าที่จะต้องมีการเปลี่ยนเมนูใหม่ๆบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่ายกทิ้งทั้งยวง หรือว่าเพิ่มใหม่ทุกอย่างนะคะ หรือว่าไม่ใช่ของเก่าเลย ก็คือต้องมานั่งทบทวนดูแล้วว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย เมนูตัวไหนที่มันไม่ออก มาก นะคะ ไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่เนี่ย ก็เปิด พื้นที่เปิดโอกาสให้กับเมนูตัวใหม่ๆได้เข้ามาสร้างสีสันหรือว่าทดลองตลาดดูค่ะ เราก็ทำ เอ่อ เก็บรวบรวมข้อมูลมาเรื่อยๆ ด้วยการที่ถามลูกค้าที่มาทานว่าเขาเคยทานอะไรที่ไหนอย่างไรเวลาที่เราหาเรื่องคุยกับลูกค้านะว่าจะคุยอะไรดีก็เออไปเที่ยวเมืองเมื่อเที่ยวเมืองไทยมาหรือเปล่าคะชอบอาหารไทยตัวไหนมากที่สุดชอบอะไร อะไรที่ร้านนี้ไม่มีแล้วคุณลูกค้าเคยไปทานที่อื่นว่าไปทานที่เมืองไทยแล้วชอบแล้วอยากให้เราทำนี่ก็เก็บรวบรวมมาเรื่อยๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราขายอาหารเนี่ยเราก็ควรที่จะมีระบบที่จะสามารถ ดูได้ว่า week นี้ตัวไหนที่ออกมากสุด week นี้ตัวไหนที่ออกน้อยสุดนะคะ แล้วก็มารวบรวมเป็นสถิติเอาไว้ พอถึงสิ้นปีหรือว่าบางบางตัวเนี่ยเราไม่ต้องรอให้ถึงสิ้นปีแล้วค่ะ เราเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่แล้ว เราก็ออกไปตั้งแต่เวลาที่เรารู้ว่ามันมีตัวใหม่ที่จะเข้ามาก็ตัวนี้ออกไปได้ แต่บางครั้งบางตัวเนี่ยก็อาจจะรอสักระยะหนึ่ง ถ้าคิดว่าปีหนึ่งมันไม่ค่อยได้ออกเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ที่ของมันแล้วล่ะ ก็เปลี่ยนหาเมนูอื่นเข้ามานะคะ แล้วเราเอาเมนูมาจากไหน อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตามประสบการณ์ของเราเนี่ยแหละค่ะ เวลาที่เราไปทานข้าวที่ไหนหรือกลับไปเมืองไทยเราก็ดูนะคะว่าร้านอื่นเขาขายอะไรกัน ลองสั่งมาชิมดูซิ น่าสนใจไหม อร่อยไหม เราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับร้านของเรา หรือว่าไปสร้างที่เป็นเมนูให้มันเป็นเมนูของเราเอง signature ของเราเองได้ไหม ปรับเปลี่ยนอย่างไรได้บ้างนะคะ คือการที่จะลอกเลียนแบบเรื่องอาหารเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ต่อให้ใช้สูตรเดียวกันนะคะ วัตถุดิบเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน ไม่มีไม่มีวันที่จะทำเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆ ทำเป็นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าน้ำหนักมือการจับการวางช่วงระยะเวลาของการทำอาหาร คือการใส่อะไรก่อนหลังหรือว่าระดับความร้อนของไฟอะไรเงี้ย มันจะทำให้อาหารต่อให้ชนิดเดียวกันต่อให้วัตถุดิบเหมือนกันทำออกมาไม่เหมือนกันหรอกค่ะ อืม แต่ละที่แต่ร้าน เวลาที่เราทำแม้กระทั่งเป็นอาหารสูตรเดียวกัน มันยังจะเป๊ะๆเหมือนกันทุกครั้งไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่ไปทานอาหารร้านใครแล้วอะไรแล้วเรากลับมาทำขายไม่ต้องรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เราเป็นการลอกเลียนแบบ คือบางครั้งเนี่ยเราจะต้องทำให้มันมีเป็นมาตรฐานของเราเอง หรือว่าเป็นจุดเด่นของเราขึ้นมาก็ได้ ด้วยการที่ลดตัววัตถุดิบบางอย่าง หรือเพิ่มบางอย่าง หรือจัดการจัดตกแต่งจานมันทำได้หลายอย่างค่ะ อันนี้คือแค่บอกว่าไอเดียของปีใหม่ปีนี้นะคะว่าเราควรจะทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของร้าน SoPaThai ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า <laughs> เจ้าของร้าน SoPaThai ทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ สู้ๆกับชีวิต จริงๆก็ไม่อยากบอกว่าสู้ๆหรอก เพราะว่าชีวิตมันก็ต้องใช้ให้มีความสุขและสนุก แล้วก็ดำเนินต่อไปนะคะ อย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีพลังกายและพลังใจที่จะมุ่งมั่นฝ่าฟัน และทำสิ่งที่คุณคาดหวังให้ไปถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ได้นะคะ